กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพร ไอ้น้องโจพารวยและ FC สุขุสุคน มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีเนาะ ของหวยรัฐบาลไทย สิออกมื้อนี้ก็ถือสิมาให้แนวทางกับคุณญาติคุณโยม สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นงวดแรกก็ยังบ่ทันได้มีอีหยังเนาะ เพราะว่ายังบ่มีผลงานสิมาโชว์เนาะ มันเป็นตั้งแต่เข้าพรรษามาก็หยุดการให้ของรัฐบาลไทย ก็เพิ่งจะมาให้มื้อนี้เนาะ
ค่ะ
มันก็บ่มีหยังให้โชว์ แต่เพียงแต่ว่าจะมาเล่าสู่กันฟัง เป็นแนวทางกันไปนะ แล้วสิให้แอดโจจดไว้เนาะ ให้คุณญาติคุณโยมเนาะ โจจดไว้ให้เพิ่นแหน่
ค่ะปู่ รัฐบาลไทยงวดแรกหลังออกพรรษา เอาปังๆ นะคะปู่เนาะ
เอา
งวดนี้ก็ 16 เนาะ
สายวิ่งมื้อนี้เนาะ สายวิ่งเนาะ สายวิ่งก็วิ่งไปที่เลข 1 เด้อคุณโยม วิ่งไปที่เลข 1 เอาจับ 1 บน 1 ล่างไปเลย เพราะว่าถ้าบ่อยู่บนก็อยู่ล่างนะ สำหรับเลข 1 เนี่ย คิดว่าก็คงจะนัมเบอร์วันนั่นละ ก็คือว่ามาที่หนึ่งแล้วล่ะ คันบ่บนก็ล่าง ก็สิขาดบ่ได้นะ ตัวเลข 1 นี่ คันผู้สิมักออกกำลังกายก็ว่าสิได้ยิ้มหวานละมื้อนี้ ที่อาตมาได้เว้านะว่า ส่วนแนวทางรัฐบาลไทยก็มีจั่งซี้ละ ก็คือมันขาดบ่ได้เลข 1 นะ คือว่ามันนัมเบอร์วันเลย บ่บนก็ล่างซี้นะ
จ้ะ แนวโน้มเบิ่งแล้วแม่นบ่ค่ะปู่ ลักษณะเนาะ
เบิ่งมาแล้ว คือแบบตามที่ได้ขีดๆ เขียนๆ นั่นล่ะ คือจั่งหวยลาวเมื่อคืนนั่นล่ะ ขีดๆ เขียนๆ จั่งซั้นล่ะ ขณะที่ตำแหน่งหลัก 1 ก็น่าที่บ่อยู่ 10 ก็หน่วย มื้อนี้ ไม่อยู่ที่หลัก 10 ก็หลักหน่วย เลข 1 จะต้องติดหนึ่งตัว ก็คือแบบว่ามันติดแน่นอน เลข 1 นี่
ปู่บ่ฝันบ่ค่ะปู่
บ่ อาตมาก็บ่ได้ฝันเด้อ เพราะว่าคืนนี้ก็มิดซีรีเนาะ บ่ได้ฝัน แต่ว่าก็ให้จับจุดประเด็นที่ว่ามันเกี่ยวกับเลขเจ้านะ เลขของเลขเจ้านั่นละ ก็คือแบบว่าเกี่ยวกับพวกนี้ละ มันต้องออกอยู่ชุดไหนชุดหนึ่งนั่นละ แต่ว่าก็อย่าลืมอันนี้นะ ก็อย่าลืมเลข 1 นำไปผสมจากตัวหนึ่งก็สิจับคู่ให้ไปนะ วัดดวงกันมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ตามกำลังวันมันก็วัดดวงกันไปเลย ก็ชุดหนึ่ง ลองเบิ่งซะก่อนว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่นหรือจั่งใดนะ แต่ก็จะให้แนวทางต่อจากนี้ไปก็วัดดวงชุดเดียวเลยเนาะ เอาไปที่ 931 ไป
วิ่งบนล่างไปเลยบ่ปู่ 1 นี่
1 บนล่าง แล้วก็จับชุดวัดดวงหนึ่งชุด เอาสักสองชุดบ่วะ อีกชุดหนึ่ง เอาสักสองชุดไป เพราะว่าถ้ามันดังปุ๊บมันอาจจะลดนะ
จ้ะ
จะเป็น 931 แล้วก็ 930 ไป ตัวสำรองนะ ย่านเลข 1 ย่านเลข 3 มัน เลข 1 มัน ย่านมันอั้น มันก็อาจจะลดมาแต้มหนึ่งเป็น 30 จังซี่นะ เพราะว่า 13 มันเป็นวันของสวรรคตนะ ย่านเพิ่นบ่ให้ออก เพิ่นลงแต้มหนึ่งนะ 931 แล้วก็ 930 เนาะ
จ้ะ
แล้วก็ไปตัด ตัดก็คือสิ 9119 นั่นล่ะ แล้วก็ 9339 นี่ก็น่าสิจักสิซื้อได้บ่บุนะ อาจจะอั้นไปแล้วละมั้ง คือว่าก็อีกตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ 3113 นั่นแหละ ตัดไป ก็จะมี 30 นำ 30 3003 นั่นแหละ สำหรับ 3003 นี่ก็ให้คุณโยมพิจารณาดีๆ เด้อ เพราะว่าย่านเลขมันลดหนึ่งแต้ม จาก 13 มันจะกลายเป็นเลข 03 ทันทีเลยเนาะ
จ้ะ
อันนี้คือการวิเคราะห์คำนวณเด้อ นั่นละ คือจั่งอันนี้ อย่างสมมุติว่า 19 จังซี่ ถ้า 19 มันดัง มันอาจจะขยับเป็น 29 ก็ได้ 29 หรือ 92 จังซี่นะ เป็นโอกาสที่มันจะเป็นไปได้ ก็คือแบบว่ามันจะขยับเป็นแต้มแต้มหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นไปได้ อย่างสมมติว่าเลข 31 มันดังเนาะ อาจจะกลายเป็น 2112 ก็ได้ เพราะว่ามันลดขึ้น มันลดลง ก็สิจับชุดตามนี้แหละ ชุดตามนี้นั่นแหละ ตัวเพิ่มขึ้นมาจากอันนั้นก็คือเพิ่มมาจาก 30 31 ก็จะเป็น 2112 นะคุณโยม จัดให้เขานำแน่
อ๋อ 12 บ่ปู่
เพราะว่ามัน 1221 เนี่ย
จ้ะ
เพราะว่ามันเลขมันใกล้เคียงนะเข้าใจปะ
จ้ะ เอา 12 หรือเอา 21 ปู่
เอาจังใดล่ะ เอา 21 ดีกว่านะฮะ
จ้ะ
21 มันใกล้เคียงกับ 31 ใกล้เคียง
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เฮาสิบอกเพิ่นว่ามันเป็นประจำวันของเขาเนาะ เลขประจำวันนี่ก็น่าจะเป็น เอ๊ะ จะมาบ่ 9229 นี่ เพราะว่าเลขมันใกล้เคียงกับอันนี้ โอ้ บ่เอาดอกละ เอา 17 ไป
เอา 17 บ่
เพราะว่ามันอยู่ในสเต็ป ในสเต็ป เพราะว่าเลขมันเคยออกวันพฤหัส 1771 ให้มันอยู่ในสเต็ปของเลข 1 ไป
จ้ะ
เพราะว่าเฮามาเด่นเลข 1 นะ เอา 17 นั่นล่ะ พวก 17 71 อีหยังเนี่ย ให้คุณญาติคุณโยมเข้าไป ส่ำนี้ละมั้ง
หกตัวนะ
คือสิบ่มี คือบ่มีหยังหลายดอก เอาแค่นี้ดอกเนาะ คุณญาติคุณโยม อาตมาคิดว่าถ้าสายวิ่งนี่คือสิหวานแล้ววันนี้ เพราะว่าจังใดมันก็น่าจะติดละล่ะ เลข 1 น่ะ อยู่หนึ่งตัว คันบ่อยู่บนก็อยู่ล่างเด้อโยมเด้อ ให้อาตมามั่นใจก็คือแบบว่าเป็นการมั่นใจส่วนตัว เบิ่งจากแนวทางจากสถิติเก่าๆ แล้ว มันมักจะมานะ แต่ว่าสิให้รูดบ่ให้รูดดอก ย้านมันไปอยู่หลักร้อย ญาติโยมบ่ได้เงินนะคุณโยม เพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่แน่ชัด ก็เลยว่าตำแหน่งจับของมันไม่แน่ชัด ก็เลยว่าบ่กล้าให้รูด เดี๋ยวมันสิพลาดนะ
อ๋อ บ่ให้เพิ่นรูดแม่นบ่อันนี้
บ่ให้รูด แต่ให้วิ่งเอา เข้าใจบ่
อ๋อ
วิ่งมันชัวร์ เข้าใจบ่ คำว่าถ้าหนึ่งมันขยับไปอยู่หลักร้อยนี่ คุณญาติคุณโยมสิบ่ได้เงินเลยนะ เข้าใจบ่
ค่ะ
เป็นการย้านแบบนั้นก็คือ ถ้าหนึ่งมันขยับแบบเมื่อคืนนี่ คือจั่งหวยรัฐบาลลาวมันไปอยู่ตำแหน่งในหลักร้อยคือเก่านี่ บ่ได้ตังค์ได้โยม
แม่นอยู่
โยมไปรูดก็เสียตังค์แล้ว แม่นบ่ล่ะ
แม่นจ้ะ
จั่งซั้นก็คันเฮาวิ่งนี่เฮาก็ได้เนาะ นี่คือการพลิกแพลงของอาตมาเด้อ เพราะว่ามันเป็นห่วงเป็นใยคุณญาติคุณโยม กลัวมันเลข 1 มันมาแล้ว มันบ่ได้ตังค์จังซี่นะ มันแล่นไปอยู่ข้างหน้าจังซี่ อยู่หลักร้อยก็จบเลย
บ่คือลาวอยู่
แต่ว่าทำ
บ่คือลาวหลักร้อยนี่เนาะปู่ หลักร้อยเพิ่นมาล่างเนาะปู่เนาะ
แม่น เพราะว่าในตำแหน่งของมันนี่ค่อนข้างจะโอกาสมันก็หลายนะ ก็คือแบบว่า อย่างสมมุติว่าหวยรัฐบาลไทยจังซี่ มันก็ยังบ่แน่ชัดนะ ก็คือแบบว่าให้แล่นไปก่อนนะ แล่นนี่ วิ่งเนี่ยมันออกกำลังกายนี่มันน่าจะชัวร์กว่านะ มันที่โอกาสมันค่อนข้างสูงที่ว่าจะได้ตังค์มาใช้นะ ให้กับคุณญาติคุณโยมเด้อ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางในการ อันนี้ก็คือบอกกล่าวเป็นเพียงแค่แนวทางของเท่านั้น คือแบบว่าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อ เพราะว่าทุกสำนักทุกอันนี้มันก็เลขอาจารย์ต่างคนต่างก็ว่าเจ๋งทั้งนั้นนะ ผู้นั้นก็ของคือสิแม่นเลขข่อยล่ะ ผู้นี้ก็คือมันสิแม่นเลขข่อยล่ะ ให้พิจารณานำว่า ให้ระวัง ระวังไว้จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเฮาก็เบิ่งจากสถานการณ์บ้านเมืองนี่ มันก็วุ่นวายอยู่เนาะ คันแม่นว่าเขาล็อก อาจจะเป็น 11 ไหม หรือ 10 มาอย่างงี้ คุณญาติคุณโยมสิบ่ได้เงินเด้อ
<laughs>
ให้เบิ่งตามสถานการณ์มันนำนะโยม
ปู่
ก็คือ
ปู่ 931 กับ 930 น่าจะเน้นที่ 931 แม่นบ่ค่ะปู่
ก็ 931 นั่นล่ะ เพราะว่าเฮาก็เอาตามสเต็ปของมันเนาะ แต่ว่าก็ตัวสำรองก็อย่าไปลืมได้ มันขึ้นแต้มลงแต้มนะ เข้าใจบ่
จ้ะ
อย่างสมมุติว่าถ้า 31 มันดังปุ๊บจังซี่ เขาให้ออก 30 ก็ได้เด้อโยม
คัน
คือจัง 31 มันดังหลายปุ๊บ เขาก็ลดมาเป็น 21 ก็ได้เด้อโยม ก็ให้เฮาพิจารณาเบิ่งนะ
ถ้าเน้น เน้นตัวไหนคะปู่ คันเน้น เน้นตัวไหนคะ 91 93 31 30 21 17
คันเฮาสิเน้นก็เน้นไปสองตัว อาตมาก็คือชอบส่วนตัวเด้อนี่ ชอบ 17 ชอบ 17 แล้วก็ไปชอบที่อีกตัวหนึ่งนี่ อาตมาคิดว่าเลขน่าจะลดไปที่ 30 ก็แล้วกัน ย่านเขาลดนะ
จ้ะ
เพราะว่าช่วงนี้กระแสเลข 31 คือสิอั้นแล้วล่ะ 31 39 อั้นไปเรียบร้อยเบิดแล้ว เห็น FC เพิ่นส่งมาบอกนะ ปู่บ่ได้แล้ว เพิ่นว่า 31 กับ 39 เรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็แม่นย่านมันลงมาแต้มหนึ่งเด้อคุณญาติคุณโยม ก็ขอให้อาตมาจับเลขให้ถืกเด้อคุณญาติคุณโยมมื้อนี้ คันจับถืกมื้อนี้ก็คือ <laughs> มื้ออื่น มื้อฮือก็คือสิยิ้มหวานอีกแล้ว
<laughs>
มื้ออื่นเลยเนาะ มื้ออื่นเนี่ย
ค่ะ มื้ออื่นก็ <laughs> เพื่อนบ้านอีกเนาะค่ะปู่
เออ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านมื้ออื่นนี่คิดว่าคือสิได้ตำแหน่งหลักมันก็คือสิคิดว่าก็น่าสิมีโอกาสสูงเนาะ ในเรื่องของไอ้หลักร้อยนะ ที่มันจะปักหลัก
ค่ะ
เบิ่งมาแล้วเนาะ
เอา ขออนุญาต
จั่งซั้นก็
ทวนก่อนเด้อปู่ บ่ทันได้ทวนอยู่ดิ ปู่ขุขันธ์ รัฐบาลไทย 16 ตุลา 68 นะคะ วันนี้รอบ 3 โมงครึ่งเนาะ ถึง 4 โมงเย็น วิ่งไปที่ 1 เนาะค่ะ ไม่ใช่รูดเด้อ เพิ่นให้วิ่งเนาะ ถ้าเกิด 1 อยู่หลักร้อย ปู่ก็เลยว่าให้วิ่งเนาะ สามตัวมี 931 930 เน้นที่ 931 เนาะค่ะ สองตัว 91 93 31 30 21 17 เนาะค่ะ เน้นที่ 30 กับ 17 เนาะ เน้นที่ แม่น ก็คือ 1 <laughs> ให้บ่คือไผบ่ปู่
เออ บ่คือไผ แต่ว่าก็ลองเบิ่งติล่ะว่า จักสิแม่นบ่แม่นเด้อ มื้อแลงนี่ก็ฮู้ละว่า
<laughs>
ประมาณจัก 4 โมงนะ
จ้ะ
4 โมงก็คือสิฮู้กันเบิดแล้วละ ก็คือสิแม่นสิจั่งใดก็ให้พิจารณาเบิ่งเด้อ เพราะว่าตามสถิติที่ปู่ขุขันธ์คิดว่านะ เพราะว่า 1 นี่มันหายไปเกือบเท่าใด หลายงวดแล้ว ก็คือข้างบนนี่ยังบ่ทันได้เคยมาเลย อยู่ในตำแหน่งหลัก 10 หลัก 10 หรือหลักหน่วยนะ มันหายไปนะ เข้าใจปะ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ปู่ขุขันธ์มั่นใจก็เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่ 10 พระองค์เสด็จวันอีหยังนะ เกี่ยวกับของในหลวง ร.9 นะ วันนั้น
อ๋อ จ้ะ
คุณญาติคุณโยมได้เห็นเด้อ รยล 1 คิดว่าพระองค์ท่านคงจะให้โชคเรานะ อันนี้ก็คือตามที่อาตมาได้เบิ่งนะ ไหวพริบปฏิภาณเนี่ย ก็ลองเบิ่งเด้อ ว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่น มื้อแลงนี่ก็ฮู้ละ <laughs> อันนี้ก็เอาข่าวสารบ้านเมืองเอามาประกอบนำนะ ในการวิเคราะห์ การวิเคราะห์ การ คือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วละ มื้อนี้ก็คือบ่มีการไลฟ์สดดอก เพราะว่าลงช่วงนี้ก็ให้เป็นแนวทางไปเลยเนาะ คุณโยม
ค่ะ ค่ะปู่
จั่งซั้นก็ ก็สิบ่มีอีหยังเว้าหลายแล้วบาดนี้ เพราะว่ามันของเก่ามันก็บ่มีเนาะ เพิ่งแต่เปิดใหม่ซิงๆ นี่ จักสิไปเว้าเรื่องอีหยัง ของเก่ายังบ่ทันได้มีผลงาน สิมีผลงานมื้อนี้ละ ไอ้สายออกกำลังกายเนาะ มีแท้ละมื้อนี้ เอ้า จั่งซั้นก็สุดท้ายนี่ก็สิอวยพรให้คุณญาติคุณโยมแล้วเด้ มัน 8 นาทีแล้วบ่
ได้แล้วปู่ จ้ะ
ได้แล้วเนาะ จั่งซั้นก็มื้อนี้ก็สำหรับ FC ทุกคู่สุคนเนาะ บ่ว่าที่อยู่ทางใดต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศ 77 จังหวัดนี่ก็ที่เข้ามาดูเข้ามาชมในช่องยูทูบนี่ก็ อาตมาก็ขอให้การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเลขของปู่ขุขันธ์วันนี้จงมีแต่โชคแต่ลาภให้กับ FC สุคู่สุคนเนาะ บ่ว่าที่อยู่ทางใดที่เอาไปลงทุนแล้วก็ให้ได้โชคลาภทุกๆ คน แล้วก็ท้ายสุดนี่ก็อาตมาขออวยพรให้กับ FC สุคนที่นำเลขโชคลาภของปู่ขุขันธ์ไปลงทุนแล้วก็ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้รวย แล้วก็มื้อนี้ก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ทางช่องเพิ่นแหน่เด้อ เพราะว่าเพิ่นสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับปู่ขุขันธ์ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ คุณญาติคุณโยมก็ขอให้ร่ำรวยเด้อ มื้อนี้เฮงๆ ปังๆ เอาสุผู้สุคน สาธุ สาธุ เจริญพร
สาธุค่ะปู่ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะปู่ กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ของปู่ขุขันธ์ที่เมตตาให้กับทางช่อง แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านเนาะ ได้รับชมรับฟังกัน ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งแนวทางหนึ่งเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอด ก็ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อมื้อนี้ ถูกทุกๆ รางวัลที่มีในสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ